สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาวถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาวถวายพระพุทธมหารัตนปฏิมากรณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จด้วย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จขึ้นบันไดที่ฐานชุกชีด้านหลังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหารัตนปฏิมากรทรงเปลื้องมงกุฎหรือพระศกสิดาภรณ์ออกจากพระเศียรทรงหลั่งพระสุคนด้วยพระมหาสังที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสร้างถวายไว้ประจำพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมีมังสีเป็นคันทวยแล้วทรงหลั่งพระสุคนด้วยพระมหาสังเพชรน้อยทรงซับองค์พระด้วยผ้าขาวสี่ผืนจากนั้นถวายมงกุฎแล้วเสด็จลงจากเกยไปประทับพระเก้าอี้ทรงจุ่มผ้าขาวที่ซับองค์พระลงในหม้อพระสุคนแล้วทรงบิดน้ำลงในโถแก้วและหม้อน้ำเพื่อเป็นน้ำพระพุทธมนต์ต่อจากนั้นทรงเปลี่ยนยอดพระรัศมีพระสัมพุทธพนีแล้วทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมพุทธพนีพระพุทธรูปฉลองพระองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระพุทธรูปฉลองพระองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเจ้าหน้าที่ภูษามาลาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมหาสังเพชรน้อยบรรจุพระสุคนที่สงองค์พระทรงหลั่งน้ำพระมหาสังที่พระเศียรของพระองค์เองและพระบรมวงศานุวงศ์ตามลำดับแล้วส่งพระสุลายพระราชทานแก่ผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทภายในพระอุโบสถและประชาชนรอบพระอุโบสถ การเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเป็นพระราชประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณกาลแต่ละปีจะเปลี่ยนเครื่องทรงทั้งสามฤดูคือเครื่องทรงฤดูร้อนฤดูฝนและฤดูหนาวสำหรับเครื่องทรงฤดูหนาวจะเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองของทุกปี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานงาน Amazing Thailand Night Royal Gala Dinner ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
วันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่ นาที ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเป็นประธานงาน Amazing Thailand Night Royal Gala Dinner ณ โรงแรมดอร์เชสเตอร์ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเปิดตัวการท่องเที่ยวไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามแนวคิด Discovery Thainess หรือการท่องเที่ยววิถีไทย และเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในสหราชอาณาจักรให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยมีผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวหลากหลายธุรกิจ และสื่อมวลชนของอังกฤษและไทยเข้าร่วมงาน โอกาสนี้ได้มีพระดำรัสแสดงความซาบซึ้งถึงความร่วมมือระหว่างพันธมิตรการท่องเที่ยวของไทยและสหราชอาณาจักร
Today I visited the World Travel Market Show and witnessed the launch of the Tourism Authority of Thailand's new campaign, Discover Thainess. Thailand, like the United Kingdom, has a long history and abundant cultural heritage. Discover Thainess campaign highlights unique experiences and encourages tourists to immerse themselves in the graceful Thai way of life. They will emerge rejuvenated in mind and body. We are proud to offer so many authentic holiday choices, and I therefore would like to invite you to visit Thailand to discover for yourself Thainess and to make that experience forever part of yourself. Excellencies, distinguished guests, during this pleasant visit to the United Kingdom, I had the opportunity to present the eighth Annual Tourism Authority of Thailand's Green Excellence Awards. These awards are in recognition of those in the tourism industry who support the development of sustainable tourism. It is heartening to see the number of entries increasing each year, reflecting the growth of Thailand's responsible tourism industry. May I congratulate the winners once again on their outstanding achievements in the conservation of Thailand's precious natural heritage.
ทั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลอนดอนยังได้ทำกิจกรรมทางการตลาดต่างๆร่วมกับพันธมิตรเพื่อกระตุ้นยอดขายในช่วงฤดูหนาว อาทิ กิจกรรมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทย ขยายฐานนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปประเทศไทยครั้งแรกในเมืองรองจากกรุงลอนดอน อาทิ แมนเชสเตอร์ นิวคาสเซิล และเบอร์มิงแฮม มุ่งเจาะตลาดระดับบนและตลาดเฉพาะกลุ่มเช่นกลุ่มฮันนีมูน โดยนักท่องเที่ยวอังกฤษยังมีความต้องการท่องเที่ยวระยะไกลร้อยละ ห้าสิบเจ็ด โดยประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวระยะไกลยอดนิยมอันดับ หก ซึ่งความร่วมมือจากพันธมิตรด้านการท่องเที่ยว จะช่วยให้การท่องเที่ยววิถีไทยในปีหน้าประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศส่งร่วมพิธีบวงสรวงละครเรื่องรักเร่ วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ดส่งร่วมพิธีบวงสรวงละครเรื่องรักเร่จากบทประพันธ์ของโสภาคสุวรรณผลิตโดยบริษัท Honey and Friend and Entertainment จำกัดพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศส่งร่วมแสดงในบทอพร้อมจิตร่วมกับนักแสดงชื่อดัง รักเร่เป็นละครที่นำเสนอเรื่องราวของนักศึกษาไทยที่ไปเรียนวิชาแปลภาษาและล่ามที่ประเทศออสเตรียมีความฝันคือการได้ทำงานเป็นล่ามในองค์การสหประชาชาติต่อมาได้พบรักกับด็อกเตอร์หนุ่มอนาคตไกลในวงการทูตแต่ด้วยฐานะที่แตกต่างกันจึงถูกกีดกันจากญาติจนต้องเลิกรากันแม้จะมีบุตรด้วยกันก็ตามสำหรับบทของอาพร้อมจิตจะสะท้อนให้เห็นกำลังใจจากคนในครอบครัวซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้และความผิดพลาดในอดีตสามารถนำมาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตต่อไปในสังคมได้อย่างมีความสุขโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศได้ประทานสัมภาษณ์
Position ยังไง แล้วก็ ต้องทำหน้ายังไง นี่ยังคิดว่าจะแอบไปหาหม่อมหลวงพันเทวนพให้สอน ก็คิดคิดอยู่
เอกอัครราชทูตคณะบุคคลและประชาชนจากจังหวัดต่างๆลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววัน วันนี้ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันมีบุคคลสำคัญตัวแทนภาครัฐและเอกชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอาทินายบิกตอร์ ดาเนียล รามิเรส เปยาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐคิวบาประจำประเทศไทยมูลนิธิคริสเตียนทหารตำรวจภาษีเจริญกรุงเทพมหานครกองทัพเรือภาคที่สองอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ข้าราชการกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบสี่ จังหวัดสระบุรี ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คณะนายร้อยจปรรุ่นที่ สามสิบเจ็ด โรงเรียนหนองบุญมากประสงค์วิทยาจังหวัดนครราชสีมา คณะต้อยหมวกแดง ประธานสภาวัฒนธรรมเขตปทุมวันและคณะกรรมการ สมาคมชาวสุพรรณบุรี สมาคมศาลตายายจังหวัดสุพรรณบุรี สมาคมรวมคนพิการอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ผู้อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าพร้อมข้าราชการ โรงเรียนเพชรรัตน์ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี และมูลนิธิสังฆราชุปถัมภ์ บริษัทไทยโตชิบ้าอุตสาหกรรมจำกัด ตลอดจนประชาชนทั่วไปที่ลงนามถวายพระพรอย่างต่อเนื่อง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมตั้งจิตใจอธิษฐานขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุข สวัสดีค่ะ